ทำอะไรทำอะไรคุณทำอะไร
เก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ
อะไร ทำอะไรทำอะไร คุณทำอะไรครับ ไม่ มันผ่านไปแล้วมัน เราผมผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า
มึงเก๋าไอ้สัตว์
อะไรอะไร
มึงเก๋าเหรอเอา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 มึงลงมาเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย อย่าอย่านี่แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
ทำไม
ลบทำไมอ่ะลบมึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า
ใช่มันต่อยพี่
พี่ยิงมันเหรอ
ยิง
พี่เอาปืนมาให้อ้อย
ไม่ไม่ไม่ พี่ยอม
โดนยิงไหม
ไม่รู้
ยิงโดนไหม
ไม่รู้ แว่นตาโอ้ย มันต่อยพี่ แว่นตาอยู่ไหน
มันมันมันลุมอ้อย โอ้เจ้ากล้อง ทำไมเป็นอย่างนี้อะลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย มีเมียมีแม่แล้วมีหลานผมอ่ะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะ ใครใครไล่มา
คันนี้ แล้วคันนี้ผมมีผมมีไอ้นี่ไง
ไม่ใช่ครับพี่ คือผมงงว่าพี่มา
เขาเปิด
ลูกผมทำไม
เขาเปิดเปิดประตูทำไม